เสือกิโล นะทุกคน มากินข้าวนำกันบัดนี้ปิ้งเขียดสุกเลยนะ ปอ บ่ได้พออาหารเลยบ่
จนจะลมแล้ว
จนจะล่ม
อยู่อาหาร
กระหอกกระหอกบ่ได้จัดเลย
โอ้ ยเพียงเลย
เล่งหาแต่ตัวใหญ่
เล่งหาตัวใหญ่
อืม
สุดท้ายกินยอดกันแค่ มันบอกก็ว่านี่ฮั่น หมูกินมกบอกกรุบกรุบมันไปใช้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เข้าไปได้เรียบร้อยแล้ว
สบายดีทุกคน ขึ้นป่าอีกแล้วขึ้นป่าอีกแล้วมื้อนี้ กำลังเดินทางขึ้นป่ากับพาเนตสองคน นี่ตอนนี้มาฮอดอุปสรรคเอาแล้ว ระหว่างทางกับบริทายเลยทุกคนเลย มาฮอด ฮอดเซ่ที่เคยข้ามมาแล้วห้วยน้อยอันนี้ แต่ว่าน้ำนี่แห้งเติบ จักชีไว้หรือบ่สองคน แต่มารอบนี้ ได้ฟื้นคืนชีพมาแล้วได้ ตะกะแตนแมงมาเฮานี่กะ เปลี่ยนมืดหลายเติบอยู่รอบนี้อะจักชีรอดชำได้แล้วทุกคนเลย ไปรุ่นนำกัน รอบนี้สองคน ทีมงานบวาง เดี๋ยวเอาเครื่องข้ามก่อนทุกคนเลย ก็น้ำแห้ง ลองเบิ่งสองคนสิเป็นจังไดแต่ว่ามีแค่คันหนึ่งได้ ผ่านไปทุกคนจุดนี้เดี๋ยวไป ยูเซ่อีกบัดนี้ถ้าเบิ่งว่าสิยากสิง่ายส่ำใด สองคนนะ มาฮอดจุดที่เราจะเอารถข้ามอีกแล้วทุกคน เบิ่งฟอร์ดหรือว่าคลองน้ำเมื่อก่อนมันท่วมหมดเลยแถวพี่ระดับสูงระดับพี่ละ ฮะ
ทำเลยป่ะ
เออข้ามเลยแหละมาแต่ทางใด
แล้วมาจากที่ผม
มานบ่ บ่มาน
ประมาณนะ
ไปจากคน
ทอง
หาก็ไปเมื่อเช้าหรือไปเมื่อวานนี่
มีเช้านี้ไหม
เออ ไปลัดเช้าซื่อๆเนาะ
งาน
พยายามแห้วบ่
อืม
บ่มานกระแตกับบ่มานก็หอกก็บ่ได้
ลุยได้ป่ะ ลุยนี่แหละเนาะ
ฮะ
ว่าลุยนี่นี่แหละ
เออข้ามในนี้และเน่งสลิงแหละ
ใช่เฉลย
นี่
อ๋อ
เสียรถข้าม เบิ่งนะเดี๋ยวอันนี้เจ้าครึ่งรถไว้เด้อ ไปเลยนะ โอ้
ไปเลยแหละ
จะไปเลยได้ เดี๋ยว ตาครึ่ง
ยันตำเจ้าของ
ต่ำตกเลยนะ
ไหลไปเลยเลย เฮ้ย
แล้วมันไปเลย มันไม่ได้ดึงจับมาดิ
ไปดิไปโอเค
โอ้ยอย่าตายเที่ยงเลย
กี่เละเลยเว้ย
ลำบากเล่นไปเล่นมา
นะ และ
และไม่เร็ว
ไม่ตั้งไรก็รอบเรื่องที่ชวนช่วง มันบาพวกมันกันหนัก
เออ ตื่นได้ป่ะ
จับพวงไม้
อย่าได้ใคร
มันต้องมันหมุนนาถึงนู่นกันกันดัง
ให้จะต้องฮะ
จูกระปูเลย
ยูชู โอ้ยวันไหน
เขาวิ่งอยู่สายสายตาไปแล้วพวกดิ
โอ้
อืม
แหละ
มันได้ตา
ได้กว่า
โอ
ไอ้วิดะแล้ว
้
ใช่นะจะออด
สาวเด้อชายนั่นนี่เนาะไปว่าบัวซีก็ไป
นี่ ที่ยองเมื่อไหร่
มันใช้ยองมันคือตา
บัวซีก็นั่งว่าไปคันตะตูดประมาณต้นกัดเจ
อืม
ตาด
ตาเนี่ยนะ
ระวังบากัดลือไปกัดบอน บัวซีก็นั่งจะดอก
ตะตะเติมในเพิ่มจังละอะไรอันที่ใหญ่จบ ชอบอันที่ใหญ่
เก่งเลย
ใช่กูกระแต่ที่ใหญ่
ไปเก่งเลยเลยปอน
อืม
นานในหยอก ถ่ายเลย ลงเพจ
พวกไทยทำ
นั้น เปาะจ่าด้วยหนังขาดอะไร จะเดือนจะ
วิทย์ไปเป็นที่เรียบร้อยทุกคนสองคันนะ พูดแล้วไปพบพ่อกันอีกบัดนี้อยู่บอนที่พักของเฮานะ เพราะว่า วิทย์แหละเฮาก็บ่ได้ถ่ายหลายการเดินทางก็ ส่วนหลายก็ยังคือเก่าอะไรทุกคนเลย มืดฝนมาแล้วทุกคนเอ้ย ไปยังบ่ฮอดจุดหมายจำฝนมาเลย ฟ้าแตกหึมหำหึมหำฝนมาแล้ว โอ้จุหัวเทียนดับ มันเลิกเกิน อยู่นี่จนจุหัวเทียนเลย ฝนลงแห้งแล้ว <coughs> ตอนนี้ฝนตกแห้งแล้วทุกคน ยังบ่ฮอดจุดหมายหรือว่าฮอดถ้ำที่เราจะลี่ได้เลย มีแต่คอยไปนี่แหละ พยางกับปะ พยางกับปะไว้อยู่ผู้พุ่นหมดเลย ฮะ เดี๋ยวเดินทางต่อทุกคนเลย ฝนตกแป๊บเดียวนึงทุกคน น้ำเต็มหมดทางนะ น้ำเลิกเกินทุกคนเอ้ย คิดว่าบ่เลิกปานใดนะ น้ำมันไหลมาแต่ด่านไหลแห้งขนาดเลย ให้แต่รถบ่เป็นหยังทุกคนเลยเดินทางต่อไปนี่ แต่ว่าเครื่องนี่คือสิเปียกเบิดแล้ว ตอนนี้มาฮอดที่พักแล้วทุกคนที่พักเก่าเฮาและมาพักบงเก่า แล้วก็มีทีมงานที่เขาเจ้าขึ้นมาก่อนนะเขา มาพักอยู่ในนี้คือกัน พักน้ำกันนี่แหละ อ่ะเดี๋ยวมัดเมียนเครื่องของก่อนบัดนี้ มาฮอดแล้วก็ว่าสิ ตำแจวกินข้าวแล้วก็ไปลัดแรงทุกคนแต่ว่าโคกเฮานี่น่าจะทีมงาน อยู่ใกล้ๆนี่แหละเอาไปเพราะว่า เมื่อก่อนนะเป็นทีมเดียวกันแต่ว่ามา รอบ ล่าสุดนี่ก็เจ้าไปพักอยู่นี่แล้วก็มาพักอยู่นี่นะ อ่าเดี๋ยวไปอันเอาคกก่อนทุกคน กันเขาได้เลยทีมงานเดียวเราได้ <laughs> กันเขาได้เลยทีมงานเดียวเราได้นี่นะพักอยู่บ่ใกล้กันไปได้ทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะ ไปเอาคกมาตำแจ่วนี่นะ ได้ได้ได้
เอาคือเก่า
คือเก่า
เอาแต่ผลนี่
ได้ยังแน่เลย
บ่ได้ยัง
คือเก่าอะไรเนาะ
คือเขา
<laughs> ได้ยังกิน
บ่มีลายเลยมื้อนี้นะ
เออ
ฝนบ่ได้ฝนตกอยู่ปะยานี่
เขาบ่ได้ไปนำห้อยบ่
น้ำก็ ฝนลงแล้วกินอีกแล้วแล้ว
เออ นำห้อยแต่ว่านนี่บ่หรือว่าห้อยมานี่
มื้อนี้แหละไปปวงเขาแหละมื้อนี้ก็
เออ
จักคนขึ้นมานะ
สอง เอาโคกมาบ่
เออคกมาได้
เออเอาโคกตำแจว
พอ
ข้าเจ้าก็ยังบ่ได้ยังเลยทุกคน ก็กินแจวไปข้าเจ้าก็ ฮะเดี๋ยวกินแจวอีกก่อนมื้อแรก แล้วก็ค่อยไปหา อาหารมา ฮะหลังจากที่ ปั้นข้าวหรือว่า หลังจากที่ปั้นข้าวแล้วทุกคนเดี๋ยวไปลัดแรงก่อน ไปย่ำแห้วแล้วก็ลัดแรงเลยมื้อนี้ บางทีก็จนค่ำพู้นแหละยังสิได้มา หรือว่าบางทีก็มาไวบ่แน่ ติดตามนำกันทุกคนเลย เฮากับพาเนตก็ได้แยกย้ายกันไปลัดแรงแล้วก็ย่ำแห้วพร้อม เลาะไปเลาะมาจนสิค่ำเลยทุกคน พ่อก็ฮอก บ่อยากยิงมันปานใดทุกคนเลย แต่ว่าตอนนี้ก็อยากค่ำเลยคันพ่อก็สิยิง ตอนนี้อยู่ในดงนี่ก็ใกล้จะค่ำแล้วทุกคนมีแต่รอทายมันค่ำแล้วจัง เลาะก้านกลับไปเมื่อแคมป์พุ่นแหละทุกคนเลย ทายมันค่ำก่อนตอนนี้ ตอนนี้ก็ค่ำมืด ตื่นตาแล้วทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนเลาะก้าน กลับเมื่อที่พักการเบิ่งไก่นะทุกคนตัวไก่นะ จะได้หรือบ่ได้ก็ไปลุ้นนำกันทุกคนเลยรอบค่ำเลยถือว่าหมดโอกาสแล้วได้ มีแต่เมื่อแคมป์พุ่นแหละบัดนี้เลาะก้านเมื่อ กำลังชิว่างตีนตรงนี้พอดีทุกคนเอ้ย นี่เห็นบ่นี่ จังสีก็เรียบร้อยแล้วแหละนี่ อันเหยียบเพิ่นนี่เถอะ นะ จัดการเรียบร้อยทุกคนเลยบัดนี้ก็มีแต่ชิเลาะเมื่อ ที่พักกูแหละหรือว่าเมื่อแคมป์พุ่นนะ อ่ะ นี่ก็มาฮอตแคมป์แล้วทุกคนเดี๋ยวหาอาหารอีกหาจิรอมาเนี่ยหาซับจิรอนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน แคมป์ทีมงานใหญ่อยู่หัน เพราะว่ามารอบนี้ซ้ำว่าเป็นสองแคมป์นะแต่ว่าทีมงานเดียวหันละ เดี๋ยวเราไปหาเขานะ
ยิงหมูก็ฝนตกห่ำเลย
ไม่ใช่ ได้ยังมาก่อน
บ่ได้ยัง
โอ้ยเพิ่มตาแล้ว
ได้แต่
เออ บ่ได้ยังเลย ไปมือมือเลย
เอาโว้ยได้แต่ เสียได้แต่เห็น
เดี๋ยวเห็นหมูนะ
เห็น
อยู่ทางไหนบัดนี้
นี่บ่ทันนะ ผู้คนหวนนะ
ผู้คนหวดบ่มื้อนี้ สิเฮ็ดกินหยังล่ะบัดนี้
แล้วเลยนะเขาตรงเพียง
เอ
เขียด
อต้มเขียดแจ่วเขียดแล้วนี่เนาะ
ไม่กี่หรอ
เออเอาคือกันหั่นละบ่
มาจะคน
มาสองคนนี่แหละ
อืมอ๋อ เก่งเลยในเสน้ำร้ายไปไหน
บริยานต้องในเสน
ยังเต็ม
ไหนดังไฟเผาหมูบ่เนี่ยฮะ
เขาเสือพวกน้องย่างเสือ
เผาเสือ <laughs> ย่างเสือเนาะ
ย่างเสือเตรียมออกเวียกวืน
เออ มือลาใหม่เนาะ
วืนลาไม่
เป็นได้ได้เหมือนนี้นะ
ดูบ่ถอยมันนี่ยิงบ่ลวง
ยิงบุลวงมือนี้นะ
โอ้ยเสียดายโอกาสขนาด
ไผไผ
นายพรานใหญ่พุ่นแล้ว
โอ้
ในพันมือเส้นนั่นเด้
เออ
นายพรานซ้ำหมูรุ่นก่อนเลย
เอาเลยเมื่อกี้นี่มาแต่สัมภาษณ์เพิ่นบ่ให้ฟังได้
เอ้ยสงสัยเพิ่นบ่เปิดความลับแล้วซะ
ปอตัว ไปสัมภาษณ์
เพิ่น เพิ่นก็นอนบ่หลับแล้วมื้อนี้ฮะ
เออ โย กลับไปถามใหม่แล้ว
เออเซ็กใหม่แล้ว
เบิ้งมันเป็นอะไรจากว่าเส้นนี่คือเก่าอ่ะ
ความลับบ่เปิดเนาะ
อืม บอกเป็นอะไรคือว่ายิงหมู
ยิงนะมันว่า
มันมาใส่
โอ้ยจำใช่เลย
คือบ่คุยเอา
เขามัน ลวงกันกิ้งลงตะพูรถ
อ๋อจักชอก
โอ้ยประมาณสองศอกป่ายนี่แหละ
อืมสมควรใช่เนาะ
โอ้ย หมูใหญ่
อืมสิบคนลัดบ่
แปด
แปดคนลัด
นำสอง
นำสอง บ่เถอะมันสิไปใช่เนาะ
โอ้ยไปใช้ออกมาหมดเลยสองคนผู้หญิง
สำ สำลัดอยู่ในคอกเนาะ สอง
สองคน
ไผ
คนนะคนคนนะ
เออ
คือกันท่าน กลา
ว่าว่าแล้วเนาะเปียกฝนเนาะ
โอ้ยฝนแห้งไงเนี่ย
ฝนแห้งอะไรบ่นี่นะตอนมานะ
ของประทันสมัยเฮ้ย
เออเอาเดี๋ยวยังสิเป็นของเฮายังบ่แม่นมื้อนี้
ยัง
มื้ออื่นมันทาชุมเฮาเด้
เออแม่มา
ไป ทาพร้อมกัน นี่ก็ไปหาจิรอแล้วพอได้ปัดแรงมื้อนี้ นี่ไหน
เดี๋ยวถูกหมดเลยมาหลายวัน
อย่าสูบมันเลย <laughs> อดเอาอย่าสูบหลาย
อดได้เต้เจ้า
ปาด บ่ได้พออาหารเลยบ่
จนนึกลมแล้ว
จนอยากล้ม
อยู่อาหาร
เอ กระหอกกระหอกบ่ได้จัดเลย
ว้าวเพียงเลย
เล่งหาแต่ตัวใหญ่
เล่งหาตัวใหญ่
เออ
สุดท้ายกินหยอดกันแค่น
มันบอกก็ว่านนี่ฮั่น หมูกินบอกบอกกรุบกรุบมันไปใช้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เข้าไปได้เรียบร้อยแล้ว
เออ นั่นได้บ่นี่
เมื่อยท่าบ่เห็นมันมันหกอะไร
เออ
พาดสปีดหันไก่แตกหยาบ จนอีมันจะ
บ่ อยู่ใช้นะทางใด
ไม่ทราบ
ไว้ซ้ำพู บ่เถอะ
อ่านแล้วเข้าไปได้แล้วเพียงก็ไม่ได้ถือเข้าดอง
บอกบอกในคลิปแม่ส่งเสื้อแกมาแล้ว
บ่บ่ได้แก้ส่งแก้แต่เสือนี่แก้หมด
บ่ยุ่งจนมันจะหามไปเพิ่นแล้วเนาะ
บ่เว้า ข้านเข้าไปบนหกอัน
อดเอา
ย่องเข้าไปอดเอา
บ่แต่อยากเบิ่งเลยเนาะตอนนั้น
บอกอันอันหกอันพ่อกันนกพ่อเดี๋ยวส่งกับพ่อมี่นี่บอล
โอ้ตัวพี่ลึกกะลิหันกันยังบ่ได้ยิงมันเนาะ
บ่ได้ยิงบ่อยู่เฮิงอะไรได้ ควายสุเจ้าหมานี่
ปอ
สุเจ้ามาหอดนี่
ตัวประมาณครึ่งชั่วโมงพุ่นแล้วเนาะ
ยื่น ยื่นท่าเนอะ มันกินก็กินลงไปลงมาอยู่นั่น
มันทำบ่ออกมาปองที่เล็งไว้บ่ อืมก็สุดท้ายก็ลบมากินแจวคือเก่า
อืม
โอ้ ฮะคือกันมื้อนี้คือกัน
ฮะ
มื้ออื่นเอาใหม่เนาะ
อืม
ฮะเดี๋ยวพุ่นแหละไปนอนพุ่นเจ้าไปนอนพุ่นบ่
อันนั้นก็
อืม
เออไปไป กินข้าวกินน้ำ
มันคุยสัญญาณหาสัญญาณก่อน
ไปเดี๋ยวเฮากะมื้อหาหนึ่งข้าวแล้วก็
นี่ว่ะ
จี้ข้าวจี้อันหยังกินนี่แหละมื้อนี้
ไปครับผมโบที่ขึ้นมือ ไปเลาะห้อยมากัน เลาะเลยเนาะหมูเฮามันนี่
บ่ได้เลาะนะ
มันบ่พอได้ใส่หดแหวบ่ได้ใส่แหวแต่มือนั่นซื่อๆมือเดียวที่มือที่เจ้าเมื่อฮะ
กินน้ำเลย
ใส่จากล้าง
ได้สามหลังก็บ่ได้ใส่เลยไปใส่บ่จะ
เที่ยวอยู่วันมันถึก
ใส่กระเพาะนั่นนี่บล็อกใจ
มันพ่อหรือพ่อมัน
มันพอ
พอแล้ว
ยัง
เทพ่อผมบ่ใหญ่
ยัง
ปีนบ่ได้ปะ
ยัง
เอาเลย สองเทื่อแล้วนี่นะ
นั่นจะขาวมันนี่
อยากเข้าเลยเด้ เสือกิโลสี่ห้าโตแล้วครับปิ้งเขียดทุกคนเอ้ยอาหารแรงมันนี่แซ่บๆแต่บ่หลายซื่อๆหาได้ซ้ำนี้มื้อนี้นะ
เลือกหมดหนึ่งสองสอง
ตอนนี้มันโทรหากันได้ครับว่าคุย
นะทุกคน มากินข้าวน้ำกันบัดนี้ปิ้งเขียดสุกเลยนะ นี่ มามา
เขาเอ้ย กินเลยนะ เอาละลองเบิ่งอาหารเอาเลยนะ
มาไหน
นะครับ
แนวคักแนวแซ่บได้นี่ นักห้องใต้ดิน
เอาข้าวเอาติบข้าวมาเด้อ
โว้ยบ่มากระยักติบข้าว
ติบข้าวไม่ตีนเด้อ
มาใช้ข้าววะ
เอามาเข้าไว้ครับเนาะ
ติบข้าวตัวเมื่อมันได้ข้าวเมื่อ
กิโลกับรีหกโต มามามากินกัน
ช่วยเลยเฮานี่บ่
น้ำบุช่วยนะ
อะไรเขียด
มื้ออื่นนี่แหละ
เดี๋ยวคานมาบอลเขียด โอ้ยังแข็งอยู่เลย
เป็นนั่นแหละคือนะ
โอ้ย เอออ่อน อ่อนแค่นี้เราตึงอยู่ บิบขาดน้ำตา
อืมอืมเข้า
ย่านนะมึง เลี้ยงหมอน้ำมาชุดก่อนใช่ ปล่อยบึ้มฮะ หมาทอยมันต้มเขียดเนาะ
บุกไปต้มเถอะ เฮ้ย เก่งกันนั่นเปื่อยเก่งเก่งหน้าดัน
ขักนะดูอะไรกัน
หาหาแก้งเขาเถอะ
แล้วว่าเป็นลำบาก
ครับ
มันแกงโอ้ยเฮาก็จะปรุงแต่งคนละ อืมพอก็นึกแล้วหัวคำไหล มันคือดึงเขียดมันจับเขียดคือตอดนะ ดึงขึ้นมาดึงก็บ่ได้เลย ปากมันหัวแล้ว มันบ่มาเนาะมันเดี๋ยว ถึงหลัง ครับมาเบ็ดมาเพีย มามาได้เหรอ